โอเค ต่อจากครั้งที่แล้ว เราได้ Amber มาเป็นตัวธนูใช่ไหม เป็นธาตุไฟ แปลว่ามันเกมนี้มีหลายธาตุ อ่ะ เดินไปก่อน เดินไปตามจุดเหลืองๆที่เขาให้มา เฮ้ย เจอหินด้วย หินเก็บยังไงอ่ะ ไม่มีให้เก็บ อ๋อ ต้องตี หินมีเลือด หินตายได้เหรอ <laughs> เราต้องทำให้หลอดเลือดหมดถึงจะได้หินใช่ไหมว้าตีนานจังเลยอ่ะขี้เกียจเก็บละ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าหินมันไปใช้ทำอะไรได้ คือ character มันจะเพิ่มมาเรื่อยๆเหรอ เกมนี้ก็ต้องประจนภัยแล้วเก็บตัวละครเหรอ แล้วมีกาชาไหม หรือว่าปลดล็อกได้ตามเนื้อเรื่องตัวละคร
Quick, get it!
ได้จุด teleport แล้ว แต่มันไม่เหมือนอันตอนที่เราได้พลังลมมา อันนั้นมันใช่จุด teleport ไหมหรือมันคืออะไร ไม่รู้ อันนี้ตัวธนูมันควรเล่นระยะใกล้หรือไกลอะ เอาตุ๊กตา
These monsters have been getting too close to the city recently.
มาเต้นดึกดัก ยังหาประโยชน์ของไอ้ตุ๊กตาไม่ได้เลย
My task this time is to clear out their camp.
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันจะกี่นาที โอเค เดินมา วู้เป็นฝูงเลย ยิงให้แม่นพัวเขาให้อันนี้ อะไรอ่ะ ปฏิกิริยาธาตุกด G คืออะไร ลองกดสิ อ๋อ เตรียมพร้อมกับธาตุไฟอะไรไม่รู้ ได้รับดวงดาวเหรอ
Get him!
เฮ้ย เอาออกมาทำอะไรได้สรุป อ๋อ ล่อมอนเหรอ ล่อมอนได้ ไอตัวนั้นไม่โดนล่อ มันอยู่ข้างบนน่ะ ขึ้นไปยังไงอะเฮ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ย ทำไมตัวนั้นมีไฟบนหัวด้วย ขึ้นยังไงวะน่ะ จะขึ้นยังไง หรือเราต้องใช้ Amber ยิงไกลจะใช่อะมา แกไม่โหลดแน่ แกไม่โหลดแน่ โดนทีนึง เนี่ย มีสัญลักษณ์ไฟบนหัวแก น่าจะเป็นเพราะมันโดนไฟใช่ไหม
Nothing to it.
เรื่องกล้วยๆ
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
แต่ ว่าคาดไม่ ถึงเลยนะว่าเราจะเก่งขนาดนี้
Thanks for the backup.
เฮ้ย มีของ สมบัติข้างหลัง
How'd it feel?
Amber ด้วยอ่ะ น่าไปเก็บจริง เลย
Now that you mention it, how is it the Hilichurls ended up here?
อ๋อไพมอนบอ กว่าพวกนี้มันไม่น่าอยู่แถ
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this.
ว นี้ ปกติมัน จะไม่มาอยู่แถวเมือง
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
แอมเบอร์ บอกว่าใช่ปกติมันอยู่ ในป่าลึกนู่นสิ
But because the dragon, Storm Terror, has been around when the storms hit, we usually end up with at least a few injuries.
แต่ว่า อ๋อ
So the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to
คือ
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
เหมือน กองทัพอัศวินได้รับบาดเจ็บไอ้พวกนี้มันก็
Exactly.
เลยบุกเข้ามาแถวเมือง
That said, clearing this camp helps make the area a little bit safer.
ได้เหรอ น่าจะใช่นะ
Come with me, a responsible knight.
ไม่รู้ตอนนี้ ต้องดูตามเนื้อเรื่องไปก่อน อันกล่องสมบัติไปเก็บเลย อยากเก็บมาตั้งนานแล้ว เก็บมีให้สองอย่างโคตรน่า
Wow,
สงสาร
these will come in handy.
เอาได้อันนี้มาอีกแล้วแต่รับนี้ได้ไม่ต้องสามอัน พอมิเจมเหรอ เฮ้ย ดอกไม้ ไม่เก็บขี้เกียจเก็บ ถึงแม้พ่อจะบอกว่าให้เก็บทุกอย่างก็เหอะ แต่ว่าเราจะไม่เก็บทุกอย่างขนาดนั้น ยังไม่เคยใช้อันติ Amber เลยอะ มันยังชาร์จไม่เสร็จ โอเค ตรงนี้เขาสูงอะจะลงยังไงอะ มันมี fall damage ใช่ไหมสไลด์ลงอย่างเท่ เฮ้ย ประตูอะไรอะ สีแดงแป๊ดเลยโคตรเท่ กดคุย คุยประตู ปลดล็อกกันเหรอ โอเค เมื่อกี้ไปรับโทรศัพท์มานะ กลับมาพากย์ต่อแล้ว โอเค หลังจากเมื่อกี้ เราคุยกับประตูไปแล้วเป็นการปลดล็อกอะไรสักอย่างใช่ไหม
That's more like it.
อ๋อ เมื่อกี้เจอจิ้งจอกด้วยจิ้งจอกเก้าหางไม่ใช่ละ เฮ้ยนั่นใช่ไหมเมืองมอสแตดอะจะเข้าแล้ว ยิงจิ้งจอกยิง โอ๊ยยิงจิ้งจอกไม่เคยได้เลยอะ มันเล็งแบบอะไรเคลื่อนที่ยากจังเลยนะ
That? It smells so good!
เฮ้ยอะไรอะ หอมจัง อ๋อเขาทำอาหารในเกมนี้มีทำอาหารด้วยเหรอ ไม่ใช่เก็บผลไม้ตามป่าเห รอคุยกับเจ้านี่
What should I cook next? Oh, are you travelers from around here as well?
ตอนต่อไปจะ ทำอะไรดีนะอ้าวพวกเธอเป็นนักผจญภัยแถวนี้เหรอ
We just happen to be passing by.
แค่เดิน ทางผ่านมา เธอ กำลังเตรียมอาหารงั้นเหรอ
I see. Welcome, travelers.
โอ้ใช่ ก็ คือคนนี้เขาเหมือนเป็น
I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild.
เชฟใช่ไหม เป็นเชฟ แบบเป็นนักผจญ
As eat before you go,
ภัยที่ ทำอาหาร
the first rule in the Wilderness Survival Guide.
อยู่ มันมาตั้งแคมป์มากกว่าเลย แฮะ
Oh, Paimon just loves picnics!
เออใช่เขาบอกมาปิกนิกอะ ไพมอนบอก
My travel partner here is good at cooking as well.
ปิกนิก อ๋อฉันทำได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องง่ายๆ
Oh, there's a cooking pot right there. It's good to have someone to practice with.
โอ้ไฟติดแล้ว มันเยี่ยมมากเราจะมาฝึก ร่วมกัน
There are some mushrooms and meat in the barrel over there.
ทำอาหารยัง ไงอะทำไม่เป็น
Try making a chicken mushroom skewer for me.
นะ
I'm the survival expert of the Adventurers Guild.
หยิบแอปเปิลมา
Nice to meet you.
ยังไม่ต้องหยิบ อ๋อนี่ไงเรามีวัตถุดิบในตัวแล้วเรามีได้ไง Chicken Mushroom ปรุง ปรุงยังไง อ๋ออย่างนี้เลยโคตรคลาสสิก โอเค คือเราต้องปรุงยังไงกดไปตามน้ำก่อนแล้วกัน sugar มีอยู่อันเดียวใส่หมดเกลี้ยง รอ2 นาที อ๋อ chicken mushroom แสนอร่อยทำเสร็จแล้ว คุยกัน
Is it done?
โอ้ทำเสร็จหรือยังไม่เร็วเลย
Let me try.
งั้นไม่เกรงใจนะ งำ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 อร่อยไหม
Now that's really tasty. You are indeed gifted.
น่าจะอร่อยแหละดูทรง
With your culinary skills, you should try more difficult dishes.
อ๋อเขาบอกว่าเรามีฝีมือ การทำอาหารด้วย
I've got some raw ingredients in my bag.
ในกระเป๋าฉันมีวัตถุดิบนิดหน่อยนะ
Can we really have them? Won't you run out of ingredients?
คงไม่ดีหรอกมั้ ง เราเอาอะไรไปทำอีกอะ
That's okay. You should be able to find lots of ingredients when explore.
อ๋อคือตอนนี้ไม่อยากทำอาหารแล้วอะอยากไปเข้าเมืองแล้วอะ
There's also a restaurant in Mondstadt known as Good Hunter that sells.
อยากรู้ว่าในเมืองมีอะไร
Okay,
บ้าง
thank you for the info. <gasps> Hey, leave some chicken mushroom skewers for Paimon!
มันน่าจะ เสียง ไม่เบาเลยนะ คือถ้าตามเนื้อเรื่องตอนนี้คือเราตาม Amber ไปที่เมืองอยู่ใช่ไหมอุ้ยแรงผจญภัย4แล้ว ไปต่อเลย กดแอปเปิลหยิบแอปเปิลมา ไปหุยทำไม Amber เรามีเลือด แค่ 700 เดี๋ยวเราตัดฉากเข้าไปตอนใกล้ๆเมืองเลยดีกว่า
Told you I'd win.
โอเค มาต่อกัน หลังจากที่ใช้มายากล <laughs> ตัดต่อ เฮ้ย ยิงนกเลย ยิงนก เฮ้ย ยิงนกได้ด้วย นกแตกเลย อ๋อทำไมยิงแค่อันเดียววะเป็นฝูงใหญ่อยู่เลยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เนี่ยอันเดียวพัวได้ KFC นี่โอ้โหประตูเข้าเมืองอย่างกับปราสาท มีทหารอัศวิน โคตรเท่เลย แหมขี้เกียจคุย มาจุดเหลืองจะได้ดู cutscene ละ <laughs> เมื่อกี้เป็นตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอทำไม cutscene แล้วเช้าอ่ะ เออโหเมืองสวย โหมีรูปปั้นด้วยโคตรสวยเลย มีรูปปั้นด้วย ว้าว เมืองโคตรสวย แต่เมืองดูไม่ ใหญ่มากนะ
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom.
มันเป็นคอกๆเลย อ๋อฉันขอแนะนำ อย่างเป็นทางการ
Travelers under the protection of the Knights of Favonius,
นะ ว่านี่คือเมืองแห่ง อิสรภาพ
welcome to Mondstadt.
ใช่อิสรภาพ
Finally, no more having to camp outdoors.
จริง เกมนี้โคตรอิสรภาพเลย
But the city folk don't look too cheery.
แต่ว่า ถ้าเรามัวแต่สำรวจโลกก็ไม่น่าจะดีเหมือนกันแหละ
Everyone's been put out of place by Storm Terror recently, but everything will turn out fine as long as Jean's with us.
แต่ทำไมเมือง นี้ดูไม่มี ชีวิตชีวาเลยล่ะ เพราะว่าถูกบุกรุกด้วยมังกรใช่ไหม
Jean? Acting Grand Master of the Knights of Favonius.
เจนใครคือเจน
With Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us.
อ๋อ ไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเลยตอนนี้
Before I take you guys to the Knights of Favonius Headquarters.
คงจะ เป็นคนใหญ่คนโตมั้ง
I have a present for you, travelers.
โอเคเหมือน
It's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp.
เขาอยากมอบอะไรให้
Hey, why doesn't Paimon get a reward?
โอเคเอ๊ะ แล้วของฉัน ล่ะไพ
Because this reward is useless to you, Paimon.
มอน ไพมอนไม่ ได้
But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy, sticky honey roast.
อด อุ๊ย แครอทอบและซอสน้ำผึ้ง
Come with me.
ขนาดตอน ภาคยังหิวเลยนะ
We'll head to the city's high ground.
โอเค มากับฉันเถอะ ฉันจะพาเราขึ้นไปสวนที่สูงเหรอ ได้รับอันนี้อีกแล้ว ได้รอบนี้ได้มัน20 อันเลยนะ แปลว่าไออันเนี้ยต้องใช้กับอะไรสักอย่าง เฮ้ย ในเมืองมีเสาวาร์ปด้วย เสาวาร์ปที่ยังไม่ได้เปิดอยู่2 อัน 2 ที่เลย เขาบอกว่าเดินไปตามเส้นทางที่ Amber ชี้ ก็คือไอทางที่เป็นสีทองใช่ไหมอ๋อ เดินไปเลย เดินเร็วๆวิ่งเลยวิ่ง เราต้องวิ่ง
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
วัยรุ่น ใจร้อนต้อง วิ่ง แต่กลัว energy หมด เอาวิ่งเยอะอ่ะเปลี่ยนเป็นหมิงก่อนจะได้สมกับเนื้อ
Except for the local tavern near the city wall over there.
เรื่องหน่อย
They haven't been affected.
เปลี่ยนเป็นนางเอก
If anything, their business is better than ever.
เปลี่ยนเป็นนางเอกจะได้สมกับเนื้อเรื่องอ๋อเปิดสวับโอเค กด M เพื่อเปิดแผนที่อันนี้รู้แล้วเดินตามทางก่อน โอเค โอ้ อยู่ข้างบนเลย ต้องขึ้นบันไดไปใช่ไหมเนี่ย ทำไมขึ้นบันไดตัวละครเราไม่เสีย energy อ่ะลองใช้เสาวาร์ปในเมืองหน่อย อ่ะ teleport เข้าไปเลย มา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 กลับมาที่เดิมเพื่ออะไรวะ เฮ้ย กลับมาที่เดิมทำไมวะ เดินไปตามเส้นทางที่ Amber ชี้แนะ ก็ยังเป็นภารกิจเดิมนี่น่ะ อ้าว ไม่ใช่ ผิดทางแล้วพี่ ผิดทาง เอ้ย ผิดทาง <laughs> กระโดดเหยียบโต๊ะ มา ดูตาม minimap นี่เราเป็นนักปีนป่าย เราเป็นนักผจญภัย เราต้องปีนกำแพงเอาทางดีๆมีไม่เคยชอบหรอก โอเค ใกล้ถึงจุดเหลืองๆแล้ว ทำไมจุดเหลืองๆมาดูขยับอะโอเค วิ่งมาเลย วิ่ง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 โอ้ย ทำไมดูแบบตอนแรกที่มันเป็น cutscene นะทำไมมันเมืองมอนสเตดดูเล็กจัง พอมานี้โคตรใหญ่เลยอะกว่าจะถึง เดี๋ยวตัดฉากไปเลยดีกว่า โอเค ตัดฉากมาละ จริงๆ เมื่อกี้ไม่ได้ตัดฉากไปเดินแล้วก็มาตรงนี้อย่างเดียวนะ ตัดฉากไปไปพักกินน้ำด้วย คลิปนี้นี่โคตรยาวเลย
So, the present I want to give you is
ขนาด คนพากย์ยังเหนื่อย มา
a wind glider.
เฮ้ย เราได้ของขวัญ ของขวัญคือ อะไรอะ
Outriders use them to ride the wind, and the people of Mondstadt love using them too.
เครื่องร่อนเวหาเป็นไงวะ
I brought you here to give it to you so you can experience it right away.
ใช้บินบนท้องฟ้าเห
Oh,
รอแต่มันคือ
you're really excited about these wind gliders, huh?
เครื่องร่อนนะ ไม่น่าจะบินได้
Well, that's because the wind is the heart and soul of Mondstadt.
<laughs> ไพ มอนตื่นเต้น ใหญ่เลย เพราะว่าลมคือจิตวิญญาณของมอนส
Alrighty then, enough talk.
แตทยังไงล่ะ
It's easy to use, but you still need to pay attention to my instructions.
ก็ใช่สิพี่ นี่ มันเมืองลมไม่ใช่เหรอ แล้วคือคนตรงนั้นข้างหลังเขาทำอะไรบูชารูปปั้นเหรอ มา ทำไงนะ เฮ้อ อ๋อ spacebar อ๋อ นี่บินได้แล้ว
I can do this.
นี่ I believe I can fly เอ้ยหมุนกล้องโคตรแรง อันตรายกรุณาใช้อย่างระวัง เพราะว่าถ้าเราตกเราน่าจะตุย ไปบินต่อ แล้ว อย่าบอกนะ คือเราบินกลับมาที่เดิมเหรอ เฮ้ย อ๋อหวังว่าเขาจะวาร์ปให้เราใหม่นะ
Sky.
เขียวอุ้ยอะไรอะฟ้ามัน อุ้ยมังกรไอ้มังกรไอ้มังกรตัวนั้นนี่ ที่มันคำรามใส่เราตอนนั้นอะ ตอนที่เราเข้าไปในป่ามีมังกรไอ้มังกรหกปีกเนี่ยโอ้โหหกปีก โอ้ดูหน้าเกงมาขามเหลือเกิน โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย ปีกมังกรยังไงนี่ ว้าคำราม คำรามทำไมวะ อุ้ยพายุทอร์นาโดสามลูกใหญ่ๆเลย เออนั่นเมื่อกี้ทำไม Amber ไม่โดนดูดวะ ดีนะมีเครื่องร่อน โคตรน่ากลัวเลย อ้าวเอาสวัสดีครับ โอ้ยโดนชน เกาะหาง โอ้ยเกาะไม่ได้ บินไว้ก่อน บินบนท้องฟ้าก่อน
Huh?
เอาโหลดเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ย
Staying afloat like this with just a wind glider.
นี่โอ้ยเราต้องสู้เหรอ
I'm preventing your fall with the power of 1,000 winds.
ต้องสู้เห รอทำไงอ่ะเราขยับจอด้วยอันนี้ได้ด้วยโคตรเจ๋ง
Now, concentrate. See yourself grasping the wind.
คือ เราต้อง <laughs> แล้วทำไม
Harness its energy.
อะไรคือเสียงลึกลับวะ อะไรคือเสียงลึกลับ อะไรเสียงลึกลับพูดเหรอ โอ้เรายิงพลังได้ยิงพลังได้ ทำไงวะทำไมเป็นสีฟ้า เราธาตุลมไม่ใช่เหรอ เอ้แต่ว่าครั้งตอนนั้นเรายังยิงออกมาเป็นไฟได้เลยไม่ใช่เหรอ ไม่รู้มีใครจำได้บ้าง ยิงปุ๊บปั๊วโอ๊ยโคตรกากเลยมันไม่โตเลย เรายิงมันอย่างเดียวเลยเรียกว่าลุกฝ่ายเดียวเลย โอ้โหโอ้โหมันยิงแบบทิ้งดิ่งเรียบร้อย เลือดหมดตายเลยเปล่า เฮ้ยโดนลมพัด เฮ้ยอะไรอ่ะ มันจะตีลังกา10 ตลบบินหนีไปแล้ว คนน่ากลัว น่าเกรงมะขามสุดๆเลย เคบินกลับมาแล้วหัวท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยแต่
Are you hurt?
ไม่มีทอร์นาโดแล้ว เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ใครเดินมา ปรบมือให้ด้วย ขอบคุณ
You've actually got the power to go up against the dragon.
ปรบมือ แบบ เฮ้ยไอ้นี่ สวย
Are you a new ally?
<laughs> โคตรสวยตาย อย่างสวยอ่ะ
Or a new storm?
อ๋อเธอคือแขนของ เรา
Storm Terror is attacking!
เอาแขกของเราแขกของเราเท่าที
Kaeya, Traveler, you've come at the right time.
แขนของเรา
We must...
แขก คนนี้ชื่อ
Hold on, Amber.
อะไร
Are you perhaps forgetting to introduce us?
เคยะคนนี้ชื่อเคยะ
Right. This is Kaeya, our cavalry cap.
เป็น คนในนี้เหมือนกันใช่
These two are travelers from afar.
ไหม แต่ว่านี่เมืองธาตุลมทำไมมันมีแบบคนอื่น
From afar. Is that all we know of them?
ธาตุ แปลกๆมาเยอะเลย Amber ก็ธาตุไฟ
Long story short...
แต่ว่าไอเคยะนี่ธาตุเหมือนเป็นธาตุน้ำเลย มีแค่นางเอกเราอะที่เป็นธาตุที่เป็นวินอะ
I see. Welcome to Mondstadt.
ไอนางเอกเราธาตุลมตัวเดียวเลย
Though you haven't arrived at the best of times, I'm afraid.
ทั้งที่ไม่ใช่คนในเมืองไม่ใช่หรอ
I understand the anguish of being separated.
แต่ ว่า ในคนในเมือง
I'm not really sure why you're looking for the Anemo God, but everyone has their secrets, right?
ไม่มีใคร เป็นธาตุลมเลย ผมไม่รู้ว่าเทพแห่งลมมาสักอย่าง
<laughs> Relax.
<laughs> ขี้ เกียจอ่าน
I won't press you for more. First and foremost, on behalf of the Knights of Favonius, I would like to extend our thanks to you for your help just now.
ฉันไม่เซา ซีหรอกนะ โอเค เราไม่ทวงรางวัลเราก็ดูเฉยๆก็
Your fight to defend the city against the dragon just now was with the acting Grand Master of the Knights of Favonius is also very interested.
คงไม่ได้หรอก แล้วเรา จะ ต้องเข้าไปในแบบ ต้องไปไหนต่อเราต้องไปไหนต่อง่ายๆปลดล็อก skin ตัวละคร skin ตัวละครเหรออะไรอะ ตรวจ skin ตรวจ skin นี่ กดเข้าไป กด สวมใส่อยู่ costume เหรออ๋อเราเปลี่ยน skin เครื่องร่อนเวหาได้ เราใส่ได้หลายอันเฮ้ยอันนี้เท่ว่ะโคตรเท่เลย คลิปนี้นี่ยาวมากเลยนะเนี่ย <laughs> โคตรเหนื่อยเลยตอนพากย์ โอเคคือ เมื่อกี้เราคุยกับเคยะใช่ไหมเราก็ได้ skin ปีกมา อ่ะตัดฉากมาตรงนี้หน่อย ก็คือเรา ลงมาตรงนี้เป็น cutscene ตอน
This seems to be the Knights of Favonius headquarters.
แรกเป็น cutscene แต่ไม่มีอะไรมากเหมือนมัน warp เรามาตรง นี้
Let's head in.
โอเคเข้าไปใน เหมือนปราสาทอุ้ยเราได้อันเนี้ยมันตั้ง20 อันมันคืออะไรไม่รู้ยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร มาเอ้ยกดคุยกับไพมอนทำไมแล้วกดผิด ไปกดเข้าไปในปราสาทศูนย์บัญชาการ โอ้ยเจ๊โคตรเซ็กซี่ เฮ้ยของดี
Jean, what's the hurry? I thought we agreed to meet them here.
There have been sightings of storm terror outside the city.
อ๋อ เหมือน สองไอ้นี่เป็นไอคนที่มันบัญชาการปะ
Once we meet, we must...
ที่เขาบอกว่าเป็นคนใหญ่คนโตอ่ะ
Relax. I'll lend a hand when the time comes.
ชื่อ เจนเลยสักอย่าง มันไม่น่าใช่เจนนะ
Jean,
ตอนนั้นน่าจะอ่านผิดอาเคยะพามา
I've brought them.
พาพวกเขามาแล้ว อ๋อที่ไงที่มันบอกว่า
And once it was over, I brought them straight here.
เคยะ นี่ผิวดำจังเลย
Mondstadt welcomes you, Windborne travelers.
โอเค เขาบอกว่าเป็นผู้บัญชาการสายลม
I'm Jean, acting Grandmaster of the Knights of Favonius.
ชื่อเจ
This is Lisa, our resident librarian.
น ไอ้ชื่ออะไร
Oh,
ลิ ซ่า
are you sweeties here to help?
ลิ ซ่าเหรอ ชื่อลิซ่า
<laughs> You're both. Sadly, the timing is regrettable.
ไอ้นี่แต่งตัวเหมือนเป็นแม่มดเลย
Storm Terror has caused quite a ruckus in the region since its recent resurgence.
แม่มดแฝง ตัวมาปะเนี่ ย
Simply put,
ทำไม ดูไม่มีใครเป็นธาตุลมเลย
Mondstadt's elemental sphere and ley lines are for a mage, it couldn't get much worse.
อะ แปลก จังนี่มันเมืองลม ไม่ใช่เหรอ
My skin is one elemental particle.
If it weren't for this interference, we simply ask that you repose in Mondstadt while we help you seek out your brother.
ตอนพากย์เสียงนี่ก็ยัง ไม่รู้เลยนะว่าคลิปมันยาวแค่ไหนเนี่ย
Paimon will help too.
Good.
แต่ว่า รู้สึกว่าคลิปมันยาวมาก
In that case, we...
With Storm Terror now directly attacked, Lisa has revealed the sources of storm.
ฟังเขาคุยกันไป
Is that so?
They're located in the abandoned forest.
เกลียดฟังแล้ว พี่ ให้เราทำอะไรบอก มา
Storm Terror's ability to whip up these kinds of storms can be attributed to it drawing power from the temple.
ฮะ มัวแต่คุย อ่ะไม่ได้ฟังสักทีไม่ได้เล่นเลย
Our objective is to deal with three of the four temples.
คุยนานมาก
I trust everyone understands what.
สามวิหารเหรอ
Paimon doesn't.
ตอนนี้ไม่เข้าใจ <laughs> ไพมอนก็ไม่เข้าใจเหมือนเราเลย
Knights of Favonius, time is again. The storm is rampant. All right.
อ่านไม่ทันอ่ะ ตอนเล่นนี่กดเร็วไปหน่อย ปลดล็อกอะไร ร้านค้า เฮ้ย มีร้านค้าด้วยเหรอ ปลดล็อกอะไร การอธิษฐาน มันเป็นกาชาเหรอ ดันเจี้ยนแห่งการพัฒนา ปลดล็อกอะไรอีก เยอะแยะจัง ดันเจี้ยนแห่งพร ปลดล็อกอะไรอีก ดันเจี้ยนแห่งการต่อสู้ หมดยัง หมดสักที กดปุ่ม F3 เพื่อไปหน้าอธิษฐาน ฟึบ อ๋อ กาชาเหรอ นี่คือกาชาใช่ไหม เฮ้อ โอเค อันนี้เป็นตู้ตัวที่ชื่อโนเอลเหรอ เหมือนเป็นเมดเลยอะ อธิษฐาน10ครั้งไปเลย ลด 20% ดูให้หมดก่อน โห ตัวนี้โคตรเท่อะ แต่ใช้อีกแบบนึง เราไม่ได้มีแบบนั้นอะ อันนี้เหมือนเป็นธาตุไม้ ไอตัวเมื่อกี้ธาตุไฟใช่ป่ะ ขี่มอไซค์ อันนี้อาวุธ อันนี้ดูกากจัง <laughs> เปิดอันนี้ก่อนละกัน เปิดเลย มันลด 20% อธิษฐาน 10 ครั้ง เปิดแบบไม่ลังเล อุ้ยอะไรสีม่วง สีมีผลต่ออันนี้ปะกาชา น่าจะมีนะ น่าจะมีผลแหละตั้งแต่อาวุธอะ3 ดาว 3 ดาวตั้งแต่อาวุธ3 ดาว นี่ก็3 ดาวอีกแล้ว นี่ก็3 ดาวว้ายได้แต่อะไรเนี่ย นี่ก็3 ดาวอุ้ยได้ตัวละครแล้วโนเอลก็ตามตุ
My name is Noelle. I am Ningguang.
อู้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ดีป่าวะได้มา2 ตัวเลยอะ โอเค เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยววิดีโอจะยาวไป โอเคครับ สวัสดีครับ